นี่คืออาณาจักรของมดตัดใบไม้ เรียกได้ว่ารังที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยเป็นรังที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยครับ กิจกรรมของพวกมันทั้งวันเนี่ยก็คือการตัดใบไม้เอาไปสร้างเชื้อรา พวกมันจะมีลักษณะพิเศษอยู่ตรงขากรรไกรครับ เพราะว่าขากรรไกรเขาเนี่ยคมมากๆ เอาไว้สำหรับตัดใบไม้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นใบหนาใบบาง ใบไม้หรือว่าดอกไม้ พวกมันเนี่ยเอาอยู่หมดครับ และมดงานก็ยังมีหลายขนาดด้วยตามลักษณะงานที่ทำ มันคือการแบ่งงานที่ผมเรียกว่าอัจฉริยะมากๆ มดทหารตัวใหญ่สุดจะคอยเฝ้าระวังและสังเกตการณ์และตัวเล็กรองลงมาจะเป็นตัวตัดใบไม้ และมดงานตัวเล็กที่สุดจะคอยอยู่ในเชื้อรา เพื่อบำรุงเลี้ยงเชื้อราแล้วก็เลี้ยงตัวอ่อน เรียกได้ว่าเนี่ยแหละคือการแบ่งหน้าที่ตามลักษณะตัวเลย ลองดูเข้าไปที่ขากรรไกรเขานะครับ เห็นแบบนี้เนี่ยคมมากๆ นี่แหละครับคือความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรของมดตัดใบไม้ ในช่วงปีหน้าเนี่ยทุกคนอาจจะได้เห็นคอนเทนต์ของมดตัดใบไม้มาบ่อยๆนะครับ ผมแอบ spoil เอาไว้ก่อนเลย จริงๆ เจ้ามดชนิดนี้เนี่ยอะไรที่เป็นพืชเนี่ยมันกินแทบจะหมดเลยครับ ใบไม้ดอกไม้ธัญพืช พวกเขาก็สามารถลากเข้าไปอยู่ในรังแล้วก็ทำเป็นเชื้อราได้หมดเลย ที่อยู่ภายในรังทั้งหมดขาวๆนั่นก็คือเชื้อราของพวกเขาครับ รังนี้เนี่ยสะสมอยู่หลายปีครับจนกว่าจะสร้างเชื้อราได้ขนาดใหญ่ขนาดนี้ ผมลองยกดูแล้วครับก้อนเชื้อราเนี่ยเป็น สองถึงสาม กิโลได้เลย ภายในเชื้อราเนี่ยมันเป็นโพรงเป็นรูมดงานจะคอยเอาใบไม้มาแปะให้กลายเป็นเชื้อราเรื่อยๆครับสมาชิกทุกตัวในรังรวมไปถึงตัวอ่อนจะกินเชื้อรานี้เป็นอาหาร มันคือก้อนเชื้อราแห่งชีวิต ถ้าชอบคอนเทนต์ลองเลี้ยงอะไรยากๆ แปลกๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe Antverse เอาไว้ด้วยนะครับ